สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำวงจรควบคุมความเร็วและทิศทางของมอเตอร์แบบ4 quadrant นะครับ วงจรของเรานะครับก็จะใช้ ICXR 2206 นะครับ เมื่อเราทำการต่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้รูปคลื่นสามเหลี่ยมออกมานะฮะ นี่นะครับ รูปคลื่นสามเหลี่ยมของเราเราก็จะทำการปรับความถี่ของมันให้อยู่ประมาณ1เฮิรตซ์นะครับ เฮ้ย 1K เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็รูปคลื่นสามเหลี่ยมที่เราได้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่ารูปคลื่นสามเหลี่ยมของเราน่ะลอยอยู่ข้างบนนะครับ เราจะทำการ offset ของมันนะฮะให้รูปคลื่นสามเหลี่ยมอันนี้ตกลงมาอยู่ตรงกลางนะฮะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นั่นเองนะครับ ก็ ผ่านวงจร offset นะฮะ คลื่นที่เราได้นะฮะ ผมทำการปรับให้มันมาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เมื่อเราได้สามเหลี่ยมที่มันมาอยู่กึ่งกลางแล้ว เราจะเอาสามเหลี่ยมรูปนี้นะฮะ มาเข้าวงจร comparator นะฮะเพื่อทำการสร้างเพาของมันขึ้นมานะครับ นี่ก็คือเพานะฮะเพาที่ได้ออกมานะครับ เมื่อได้เพาอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็เอามันเพารูปนี้เอามาเข้าวงจร logic gate นะฮะ ผมใช้ NOT gate แล้วก็ AND gate นะครับ เพื่อทำการ ทำเพาเหมือนกันนะฮะ เพาที่ได้ออกมานะครับ แล้วผมจะเอาเพาอันนี้มาต่อให้ opto นะฮะ โดยที่ output ของ opto นะฮะ จะไป trig ที่ขา gate ของ FET นะครับ เพื่อให้ กระแส เพื่อให้แรงดันของ FET นะฮะ จากขา drain ลงไปขาซอสได้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาวัด output ผมก็ทำการเปิดมอเตอร์ นี่ก็จะเป็น output ของวัดคอมมอเตอร์นะฮะ รูปคลื่นที่ได้จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะลองกลับทางหมุนดูนะครับ รูปคลื่นที่ได้นะครับ โอเคครับ